ภาคที่2กันนะคะเมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปนมัสการหลวงปู่ศิลาเลยนะคะปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเลยรู้ว่าท่านจะมาก็ไปให้การต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะงานนี้หลวงปู่บอกเลยนะคะบอกให้แม่ทัพกำลังใจดีๆไว้นะ เนี่ยนำผู้ใต้บังคับบัญชาต่อไปนะคะดูแลลูกน้องจิตใจเข้มแข็งนะเมื่อวานนี้ค่ะพลโทบุญสินภาคกลางนะคะแม่ทัพภาคที่2ค่ะไปที่วัดสวนธรรมปิติที่บ้านแกเปะนะคะอยู่ที่เชียงเครือตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเข้าไปนมัสการหลวงปู่ศิลานะคะท่านเดินทางมา เนี่ยที่วัดแห่งนี้ด้วยพี่น้องประชาชนดูสิให้การต้อนรับแม่ทัพภาคที่2ให้กำลังใจกันเยอะทีเดียวนะคะ
ครับ
อย่างกับเป็นซูเปอร์สตาร์เลยค่ะ
โอ้โหแน่นอนคือ
ขอถ่ายรูป
ทุกคนชื่นชอบแล้วก็รักนะฮะนี่ฮะรักท่านมาก
ใช่แล้วเนี่ยค่ะและขอเซลฟี่ด้วยนะคะ
<laughs>
มาถ่ายข้างกันหน่อยอะไรแบบนี้ท่านแม่ทัพเข้าไปกราบหลวงปู่ศิลาด้วยแล้วก็บอกเล่าถึงสถานการณ์ชายแดนด้วยนะคะหลวงปู่ก็แสดงความห่วงใยกับทหารไทยค่ะจากนั้นก็มีการมอบเงินให้
นี่
216,906 บาทเพื่อใช้ในการดูแลกำลังพลต่อไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะท่านพลโทบุญสินนะคะก็ร่วมกันทอดผ้าป่าสนทนากับหลวงปู่นะคะก่อนที่หลวงปู่จะบอกให้แม่ทัพร้องเพลงให้หน่อย
อันน่ะ
โชว์ลูกคอหน่อยพี่น้องประชาชนเขามารอฟัง
ครับ
น่ะมีภาพไหมอ่ะเห็นว่ามีการโชว์ลูกคอด้วยนะคะ
ขอมาก็จัดให้สิ
อันนี้นี่ส่วนภาพนี้อธิบายก่อนปลูกต้นทองกวาวเป็นที่ระลึกให้กับอุทยานธรรมะด้วย ไปฟังกันอยากฟังเสียงของมนแคนแก่นคูณหรือเปล่า
อยากฟังครับ
ใช่นะลองคิดฮอดทุกคน
<laughs>
หลวงปู่ว่าให้เป็นคนแค้นแต่ก่อนนึงว่าซั่น
เอาปรบมือดังๆ เอาจักน้อยๆก็ได้ครับท่านแม่ทัพครับ เอาเป็นขวัญกำลังใจพี่น้องนะ
คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหาบ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้เอาซะเนาะเอาซะนี่กันเนาะ
ป้าโถ ขนลุกขนลุก
ปูบอกให้ห้องนี่ถ้าไม่เป็นปูผมบ่ห้องนี่
นั่นนะ
สาธุครับ
คิดฮอดทุกคนลองได้แค่นี้
น่าอันนี้ก็ลองได้นะ
<laughs> ไม่ได้
ได้แค่นี้
<laughs> ฟังท่านร้อง <laughs> ได้แค่นี้จริงๆในขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับนี่ฮะคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีประธานมูลนิธิองค์กรทำดีและก็โฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาสบทกจิตอาสานี่ฮะป้ายแดงเลยนะนี่เดินทางมาที่วัดโพเขตบางมดกรุงเทพมหานครนะครับนี่มาพบกับทางด้านของหลวงพ่อวราปุญญวโรเจ้าอาวาสนะครับเพื่อรับยันแล้วก็เหรียญครุฑด้วยเดี๋ยวจะเอาไปแจกจ่ายให้กับทหารด่านหน้าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้เลยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่บุ๋มบอกแบบนี้นอกจากยันแล้วนะ หลวงพ่อยังมอบเงินให้ 500,000 บาท
อือหือ
เอาไปซ่อมและก็สร้างบังเกอร์ให้ทหารด้วยนะครับ
อืม
นี่โฆษกของสบทก.ก็ประนามกัมพูชาครับที่วางกับระเบิดจนทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บก็บอกว่ารับไม่ได้ถือเป็นการผิดอนุสัญญาออตตาวาแล้วก็ขัดกับข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจนเรื่องนี้ตนจะดำเนินการฟ้องศาลโลกนะครับ
อืม
เองก็ตกใจนะคะที่หลวงพ่อ มีอะไรเป็นเรื่องที่เรา เสียใจอย่างมากค่ะที่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ และนี่เป็นเรื่องที่ผิดในเรื่องของสนธิสัญญาอย่างร้ายแรงอันเนี้ยเราขอประนามค่ะ เราขอประนามการกระทำแบบนี้นะคะเพราะว่า เราเช็คพิกัดเรียบร้อยแล้วที่ช้าเนี่ยนะคะมาจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ช้าเนี่ย เป็นเพราะว่าเราเช็คพิกัดให้แน่ใจ จะได้ประนามได้ถูกต้อง และบอกข่าวพร้อมๆกันและดีใจมากค่ะที่ได้คุยกับสื่อทุกท่านเพื่อที่ให้ทุกท่านช่วยบอกทุกคนต่อจากเราด้วยค่ะว่า เขาวางระเบิดในพื้นแผ่นดินไทยค่ะเป็นเรื่องที่เรา
คุณผู้ชมคะเรื่องที่คุณบุ๋มเป็นโฆษกป้ายแดงเนี่ยนะคะ
เสียใจอย่างมากค่ะที่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น
ครับ
คือเรื่องนี้ค่ะคุณบุ๋มมีโอกาสอยากจะชี้แจง
และนี่เป็นเรื่องที่ผิดในเรื่องของสนธิสัญญาอย่างร้ายแรง
คุณบุ๋มก็เลยชี้แจง ใน Facebook ของตัวเองนะคะเธอเขียนข้อความไว้นะคะบอกว่าตัวบุ๋มเองเป็นเพียงโฆษกสบทก.
อันเนี้ย เราขอประนาม เราขอประนามการกระทำแบบนี้นะคะเพราะว่า
ภาคประชาชนนะคะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเป็นทางการเลยเธอทำหน้าที่ในมุมของจิตอาสา
เราเช็คพิกัดเรียบร้อยแล้วที่ช้าเนี่ยนะคะมาจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ช้าเนี่ย
เธอตั้งคำถามเธอบอกเธอไม่เข้าใจ
เป็นเพราะว่าเราเช็คพิกัดให้แน่ใจ
ว่า
จะได้ประนามได้ถูกต้อง
ทำไม บางกลุ่มถึงต้องรวมพลังกันดาหน้ามาโจม
และบอกข่าว และดีใจมากค่ะที่ได้คุยกับสื่อ
ตีเธอด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่
ที่ให้ทุกท่านช่วยบอกทุกคนต่อจากเราด้วยค่ะว่า
คุณผู้ชมก็พอจะทราบแล้วนะมีการขุดภาพในอดีต
ถูกต้อง
เขาวางระเบิด
ภาพเซ็กซี่อะไร
ถ่ายแบบถ่ายปกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
บางคนก็มาคอมเมนต์ด้วย บางคนมาคอมเมนต์ว่าเหมาะไหมไม่เหมาะไหมหรืออะไรลักษณะประมาณอย่างนี้
เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น
คุณบุ๋มบอกไม่แคร์
เธอ
เป็นเรื่องที่
ใช่เธอไม่แคร์
ในเรื่องของ
จริง
และเธอก็บอกว่าถึงเวลาเนี่ยเธอก็ต้องสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะเธออยากจะแจ้งให้ทุกคนเนี่ย
อันเนี้ย เราขอประนาม เราขอประนามการกระทำแบบนี้นะคะเพราะว่า
เข้าใจด้วยนะคะ ถ้าถึงเวลาต้องสื่อสารจริงๆเธอเข้าใจดีว่าจะต้องทำหน้าที่เจรจา
เราเช็คพิกัดเรียบร้อยแล้วที่ช้าเนี่ยนะคะมาจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ช้าเนี่ย
แนะนำเสนอในข่าวที่เป็นความจริงไม่เน้นการปะทะอยู่แล้วค่ะเธอมุ่งเน้นเสรีภาพและการทูตเธอไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่ายังไม่ทันจะปฏิบัติหน้าที่แม้แต่ครั้งเดียวกลายเป็นเป้านิ่งในการโจมตีและเพราะอะไรเธอตั้ง
เป็นเพราะว่าเราเช็คพิกัดให้แน่ใจ จะได้ประนาม และดีใจมากค่ะที่ได้คุยกับสื่อทุกท่าน เพื่อที่ให้
อืม
คำถาม เธอบอกเหตุผลเดียวเลยที่รับปากจะมาช่วยกองทัพเพราะมีใจรักในแผ่นดินเกิดและอยากใช้ปากเสียงของเธอชี้แจงในมุมที่ประเทศของเราตกอยู่ในข้อครหาผิดๆเท่านั้นเองค่ะ
อืม